สดข่าวเที่ยงค่ะพาไปดูคลิปที่มีคนเอามาแชร์กันบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในปากพนังนครศรีธรรมราชนะคะเหตุการณ์ในห้องเรียนชั้นประถมของเด็กป
ครับ
ห้า เด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในอาการอาละวาด
อืม
อาละวาดผลักโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดแล้วก็พยายามไปกระชากดึงกระเป๋าคุณครูคลิปนี้ครูเป็นคนถ่ายไว้ค่ะ
ไปนั่งที่ โอ้ย เจ็บนะ ไปนั่งที่เรียบร้อยไปเร็ว จะได้เริ่มเรียนสักที เธอมาทำอยู่แบบนี้ เธออย่ามาดึงกระเป๋าครู เธออย่ามาดึงกระเป๋าครู
ก็จะเห็นนะคะตามคลิปเนี่ยเด็กเนี่ยกำลังกระชากทั้งกระเป๋าของครูผลักโต๊ะเรียนเก้าอี้เอาเก้าอี้พลาสติกสีขาวเนี่ยแบบเหมือนกับผลักให้ กระแทกกระแทกโดนตัวคุณครูเอาไม้กวาดหนังสือปาใส่ทำร้ายคุณครูอีกหลายครั้งคุณครูบอกให้ไปนั่งจะได้เริ่มเรียนก็ไม่เป็นผลไม่ฟังเลยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวรู้แล้วแหละว่าเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามไปจนถึงโรงเรียนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้นะคะก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสักสัปดาห์ก่อนมันจบไปแล้วมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันไปแล้วและคุณครูในคลิปซึ่งเป็นครูอัตราจ้างก็ได้ยื่นใบลาออกไปแล้วด้วยแต่ไม่รู้ว่าใครนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าคนเผยแพร่ต้องการอะไรกันแน่
อืม ครับ อืม ครับ
ทั้งๆที่เขาเคลียร์จบกันไปแล้ว
แต่ครูลาออกนะ
ครูลาออกแล้วก็จริงๆคลิปนี้จากมุมที่ถ่ายก็จะเห็นว่าคนที่ถ่ายก็คือคุณครูที่ประสบเหตุนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะคะว่าคลิปนี้มันถูกส่งไปอยู่ในมือของใครบ้างและใครเป็นคนเผยแพร่ออกมาส่วนเด็กที่
อืม
ก่อเหตุอยู่ในคลิปเป็นเด็กผู้ชายชั้นป ห้า นะคะน้องก็เล่าอย่างนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ครูมาสอนใหม่ๆครูก็พูดดีแต่ระยะหลังพูดไม่ค่อยจะดีพูดคำหยาบด่าลามปามถึงพ่อแม่ของน้องอ่ะหลายครั้งน้องบอกว่าฟังแล้วก็ทนไม่ไหวโมโหก็เลยก่อเรื่องแบบที่เห็นในคลิป
ครับ
ก็ยืนยันว่าจริงๆที่เห็นผลักผลักเก้าอี้เนี่ยแค่ผลักให้ล้มเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายครูจริงๆหลังจากนั้นก็คือ ตัวของเด็กคนนี้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เข้าขอโทษคุณครูผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว
อืม
จบแล้ว
แต่ไม่คิดว่าคลิปจะหลุด
ไม่รู้หลุดมาจากทางไหน
อ่า เด็กป ห้า ก็ตีว่าประมาณสัก เก้า ขวบ สิบ ขวบ
ใช่
อ่า ไม่เกิน สิบเอ็ด นะฮะ
สิบเอ็ดขวบอ่ะ
อ่า แต่เขาก็บอกว่าเหตุผลก็คือถูกครูเนี่ยอ่าลามปามด่าถึงบุพการี
ด่าลามปาม อืม อืม
ก็เลยอาละวาดแบบนี้
ค่ะ
อ่า อันนี้ที่การนำเสนอก็คือว่า เราก็เป็นห่วงเรื่องความรุนแรงในสังคมเนี่ยอายุมันจะลดน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่า
โดยเฉพาะนี่เหตุการณ์ในห้องเรียนด้วย
ห้องเรียนด้วยนะครับ
อืม